ไปกี่คนคะ
คนเดียว
คนเดียวค่ะ
ไปรถตู้ไหมคะ
ตู้ไหม
นะรอบกี่โมงครับ
รถตู้สิบโมงสี่สิบค่ะว่างที่หนึ่งรถเข้าบขสในเมือง
บกสในเมือง
อบตในเมืองเออเท่าไหร่พี่
มีของเยอะไหมคะ
มีกระเป๋าใบหนึ่ง
กระเป๋าใบหนึ่ง
ร้อยยี่สิบสองบาทค่ะ
เหลืออยู่เท่าไหร่นี่ เหลือเงินอยู่เท่าไหร่นี่
ขอเบอร์โทรด้วยค่ะ
ศูนย์เก้าหกครับ ห้าสี่สอง
เดี๋ยวพาไปกินข้าวเลย
ร้อยยี่สิบสองบาทค่ะ
รถเบอร์อะไรอะคะรอได้ตรงไหน
เดี๋ยวสักครู่นะคะ
นี่ครับเรากำลังจะนั่งรถจาก Yasothon ครับไปที่กูกูไปที่ขอนแก่นครับสงวนชัยแอร์นี่ครับแนะนำเป็นรถตู้ร้อยราคาประมาณหนึ่งร้อยบาทเองก็ใช้เวลาเดินทางประมาณกี่ชั่วโมงพี่
เราเริ่มมึง
ขอนแก่นสามชั่วโมงค่ะ ประมาณนี้
แล้วถ้าเป็นรถพวกคอสองอะกี่ชั่วโมง
ชั่วโมงสามชั่วโมงครึ่งค่ะ รอรถช่องเจ็ดนะคะ
มา
รถเข้าก่อนเวลานะคะนั่งรอก่อนเลย
ช่องเจ็ด ช่องเจ็ดตอนเช้าเช้าจะมี
ครับ มีข่าว
ขอกินข้าวก่อนได้ไหมอะ
เกาะเกาะเกาะอะไรนะทัน
มีข่าว
สิบโมงเอง
ไหม
ค่ะรีบๆนะคะ ดูรถช่องเจ็ดด้วยนะคะ
จ้ะจ้ะ
ได้ค่ะ
นี่ครับจะมากินข้าวอยู่ที่ขนส่ง Yasothon ครับ Gonna have breakfast here at Yasothon bus station กดเอายัง
กะเพราหมูสับเป็นสอง
ครับ
จ้า
มีหมูกรอบป่ะแม่
นี่ค่ะ
ใส่เบิ้งในหมูกรอบทอดไหมอ่าผมเอากับผัดกะเพราหมูกรอบไข่ดาวแล้วก็เอาเกาเหลาลูกชิ้น
หมูเนื้อ
เนื้อครับ
เนื้อเนาะทานเลย แล้วเอาแต่ลูกชิ้นอย่างเดียว
ก็
เอาเนื้อด้วย
พิเศษครับร่วมๆมาเลย
จ้ะเอาอะไรคะ
อันนี้
ไม่เป็นไรครับ
ข้าวขาหมู
ข้าวขาหมูค่ะ
น่ากินครับ
เป็นกะเพราหมูสับสองเนาะแล้วก็กะเพราหมูกรอบไข่ดาวหนึ่ง
ครับ ครับ I order crispy pork basil ไปในรถหวานเย็นไปนั่งที่รถหวานเย็นเชื่อกูเนี่ยร้านนะครับอยู่ตรงข้ามช่องรอชานชาลาที่ห้าครับ opposite of the shop opposite of uh, the waiting point of the bus number five ก๋วยเตี๋ยวแชมป์ร้านเปิดจากโมงครับแม่ดูนี่
เจ็ดโมงเช้าถึงสามทุ่มค่ะ
อันนี้ห้อยไปทำไมเนี่ยมันคืออะไร
เอาไว้กันแมลงวันกันอะไร
เหรอมันกันได้จริงไหม
จริง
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 คือมันบินมามันจะเห็นมันตัวใหญ่เหรองี้เหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
การค้าขายต้องอย่างนี้
มื้อหนึงนี่ตกหมูวันละจักโลแม่
ไม่รู้นะคะ ต้องถามเถ้าแก่ เพราะนี่ทำให้เถ้าแก่
ครับ
ก็เยอะอยู่
เยอะอยู่เนาะ
เยอะอยู่ ดีมสับข้าวมันไก่ให้หน่อยสับเป็นไหมจ๋าตักน้ำซุปไปหรือยัง เอาแกะ ธรรมดาลูก
พี่เป็นคน Yasothon เลยไหมครับ
ไม่ค่ะ
เหรอเหมือนกันเลยมาจากไหนอะ
กาฬสินธุ์
กาฬสินธุ์โอ้ยไทยพี่น้องไทยขอนแก่น
ไม่อยู่ยโสบ่
ครับผม
โทษนะคะ มันจะโดน
ก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กน้ำตก
รอแป๊บ
กระเทียม
น่าจะ
หมูสับ
เส้นเล็กกี่ถ้วยจ๊ะต้องเอาเส้นเล็กให้เป็นเขาก้อนอะไรตักน้ำใส่เรียบเนื้อเลย
ใส่พริกตอนสุดท้าย She put the chili in the last step.
จ้าเสร็จแล้ว สี่สิบจ้า
ใช้น้ำมันใหม่ตลอดเลยสุดยอด น้ำมันนิดเดียว ใส่กระเทียมออกอีกก่อนอีกตามเคย กระเทียมนิดนึง น้ำมันหอย oyster sauce sugar เอ็ม เอส จี optional soy sauce อย่าอย่าลืมกับอันเกาเหลาผมเด้อ
จ้าเนื้อเนาะ
ครับครับ
จ้า
เกาเหลาเนื้อ
โคตรหนาวเลยเมื่อคืน
เดี๋ยวมึงไปนั่งอยู่ไหน
ร้านข้างๆวีพี
มาแล้วครับ ผัดกะเพราหมูกรอบไข่ดาวครับ อันนี้ไข่ดาวเขาทอดแบบสุกนะ well done เขาจะใส่ที่ยโสเนี่ยเขาใส่หอมด้วย onion green beans ใส่มาจะได้แบบมีวิตามินครบๆครับผม ผมเห็นหลายที่แล้วนะ เขาจะใส่ผักบางที่ใส่แครอท ก็แล้วแต่สูตรครับ ร้อนต้องค่อยๆเป่า โอ้เกาเหลาเนื้อก็มาแล้ว อื้อหือ อร่อยดีแหละใหญ่ อ๋อน้ำพริกน้ำปลามีใครเติมไหม ชิมชิม น้ำหวานจ่วยเจี๊ยบ ได้กินเกาเหลาด้วยกัน วันนี้นัดแม่กินข้าวเหรอคุณหรือไง
ทำได้อยู่ครับ
กี่ปีกลับบ้านครั้งหนึ่งอะ
สิบกว่าปี
กลับไปอีกทีแม่โตขึ้นไหม
อืม
ตัวเท่าเดิม ใส่น้ำพริกน้ำปลาแล้วอร่อยเลยเธอลองใส่ดู ก็กินเร็วแท้ รอหน่อย เมื่อคืนได้กินข้าวไหมก่อนเข้าห้อง
ซื้อมากิน <coughs> กินอยู่ร้านแล้ว
ตั้งอะไรกิน
ทางเบียร์
ไม่มีกับแกล้ม
มันแพง
เคยไปไหมร้านนั่งเล่นเจพี
อ๋อ นั่งเล่นอยู่ เจ พี
สวัสดีครับ ครับผม ครับ สวัสดีครับ ฮัลโหลครับ ฮัลโหล
เขาบอก
ฮัลโหลครับผม ฮัลโหลฮัลโหล ใช่ครับ
รถมาเหรอ
ใช่ครับผม
รถมายัง
มาละ
เขาโทรเรียกเหรอ
อืม
มึงไปเลย มึงเข้าไปก่อนเลยเดี๋ยวเดี๋ยวกูจัดการทางนี้ให้ เดี๋ยวกูเดินไปส่ง
อืม
เดินทางปลอดภัยนะคะ สวัสดีค่ะ
ไป
น้ำด้วย
ไปส่งเพื่อนกูกันครับ อ๋อเดี๋ยวกูถือน้ำให้มึงถือกระเป๋าไป ดีแล้วมึงจะได้ถึงเร็วๆ เฮ้ยมึงจะมึงเอาของในรถกูปะเนี่ย มีอยู่แบนหนึ่งอะ เอาไหม เอาไหมจะวิ่งไปเอาให้ ไม่เอา นั่งตรงนี้เลยใช่ไหมพี่
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนะ
ซ้อม
นั่งเลย ไม่เอา
แล้ว
แบนหนึ่ง
เมาแล้ว
โอ้นั่งข้างเสาเลยวะ
ไป ถึงตอนไหนขอนแก่น
พรุ่งนี้มาเรื่องนี้นะครับ
นอนอีกยโสอีกคืนหนึ่ง
โอเค เจอกันที่เชียงใหม่
ครับเชิญครับ
ครับมีกระเป๋าใบหนึ่งครับ
ครับเชิญเลยครับ
เอ้ยโชคดีเดินทางปลอดภัย ก็กลับมาครับที่เดิม มากินข้าวกันต่อครับ อือหือ อือหือลูกชิ้นอร่อยเคยชิมหรือยัง ชิ้นอร่อย ก็บอกผู้หญิงส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยกินเนื้อนะ ทำไมอ่ะ
ก็ลองถามผู้หญิงส่วนใหญ่ดู ไม่แล้วมันจะมีโรงแรมช้างใหญ่ใจดีอะ แต่เขาไม่รู้ว่าคืนเท่าไหร่
คงไม่แพงเพราะว่าช้างใหญ่
ใจดีด้วย
เจอดี
<laughs> ให้บขสด้วย สวย เมื่อกี้มีคนมาถามแล้ว
ฮะ
เมื่อกี้เราเป็น พี่เขาเป็นคนประเทศอะไรอะครับก็
ฮะ ประเทศอะไร
น้องเขาถามพี่เขาเป็นคนประเทศอะไรอะครับ
เหรอ
ก็เลยขำก็เลยบอกคนประเทศไทยนี่แหละค่ะ
เขาไม่เชื่อเหรอ
เขาก็บอกไม่เหมือนเนาะเหมือนคนจีนเหมือนคนไต้หวันเลย
เลย ป่านนี้ทางนู้นรอเราแล้วมั้ง ไป
โอ้ยกินเถอะ
แล้วไก่จะกินเนื้อได้ไหม
กินแต่หลังๆไม่ค่อยกินละ
เหลือไว้ให้ชิ้นสุดท้ายพี่จะกินเนื้อนะครับมันเหลือลูกชิ้นชิ้นสุดท้ายครับ แต่ก็จะเหลือไว้ให้ เพราะผมกินเนื้อเอง ไอ้ผักข้าวหลายทั้ง
หวานด้วย
โอ้โห ทั้งใหญ่ทั้งหวาน
หวานเจี๊ยบ
น้องเขามองเขาตลอดเลย
เอาก็เขาถามอยู่ว่าพี่เขาเป็นคนที่ตอนแรกก็มายืนดูอยู่นี่เด็
อืม
พอพี่ไปกับพี่กู๊ดเท่านั้นแหละ
ไม่เคยเห็นเนี่ย
เคยเห็นพี่เขาเป็นคนที่ประเทศอะไรอะครับ
เหรอ
ก็เลยขำ
มีตังค์แล้ว
ว่าวไทยอยู่จอยจอยจอย
เก็บตังค์แม่เก็บตังค์เลยครับ เก็บตังค์เลยครับ โอ้ร้อน
ร้อนเหรอ
ร้อน ครับน้ำคนนึงครับ
มีน้ำขวดหนึ่งค่ะ
ร้อยแปดสิบค่ะ บีมลูกทอนตัง
ก็ขอแนะนำนะ เป็นหมูกรอบ หมูกรอบที่นี่อร่อย หมูกรอบ Yasothon อร่อย แต่ใครจะสั่งผัดกะเพรานี่มันจะใส่ ใส่หอม ถั่วฝักยาว ก็สั่งเป็นคะน้าแล้วกันนะ ถ้าใครไม่ชอบแบบ แปลกๆ <laughs> ก็ขอขอบคุณครับที่รับชมจนจบ Thanks for watching and please subscribe. I will show you about local food in Thailand, also A E C. Thank you.
สามร้อยยี่สิบจ้า
ครับ
ค่ะ